Do that one dance, baby. That one dance.
มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะArponStation จะพาคุณทำ ต้มจืดหรือแกงจืด ปลาหมึกแห้งนั่นเองนะคะ วันนี้ได้ปลาหมึกแห้งมาแล้วก็จัดการเลยค่ะ แช่น้ำล้างหลายๆน้ำนะคะ แล้วก็แช่น้ำล้างเพื่อลดความเค็มนะคะ แช่น้ำให้เขาฟูขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาหั่น ใบขึ้นฉ่าย หั่นหัวไชเท้านะคะ แล้วก็เราอยากมีผักๆด้วยเราก็เลยใส่ผักกาดขาวลงไปด้วยนะคะ ผักกาดขาวบางคนอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ซุปก้อนไป1ก้อนนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แค่บุๆแล้วก็ใส่ลงไป พอน้ำเดือดเราก็ใส่ หัวไชเท้าที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปลาหมึกแห้ง ที่ล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆ แต่ว่าหลายคนไม่เคยทานเมนูนี้เลยนะคะ วันนี้ ArponStation ก็เลย พาคุณมานะคะที่เมนูนี้นะคะ รอจนน้ำเดือดสักครู่แล้วค่ะ เมนูนี้เราแทบจะไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะคะ หลังจากใส่ ซุปก้อนไปแล้ว1ก้อน1ชิ้นนะคะ ผักกาดขาวใส่ลงไปนะคะ จะได้มีผักๆด้วย แล้วก็ เป็น ผักขึ้นฉ่าย บางคนเรียกตั้งโอ นะคะ ใส่ลงไปเพื่อให้ได้กลิ่นเขา เมนูนี้กับข้าวสวยร้อนๆ ก็ได้นะคะ ข้าวสวยเป็นข้าวนิ่มๆนะคะ ทานไปคล้ายๆข้าวต้มเลยก็ได้เลยนะคะ ง่ายๆเป็นมื้อเช้าสบายท้อง แล้วก็ไม่ลืมที่จะเหยาะ พริกไทยป่นลงไปนะคะ วันนี้พริกไทยป่นใช้เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ เป็นขวดแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ให้น้ำเดือด อีกครั้งหนึ่งนะคะ รอให้ผักสุก แล้วก็ปลาหมึกสุกดีนะคะ แล้วก็ แอบชิมนิดนึงนะคะ ปรุงรสตามชอบ แล้วก็ตักข้าวสวยรอได้เลยนะคะ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยของครอบครัวนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ